สวัสดีครับ กลับมาพบกับวิธีการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา PHP อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ จะเป็นตอนต่อจากคราวที่แล้วที่ผมพูดถึงเรื่องของ pass by value แล้วก็ pass by reference นะครับ อ่ะลองมาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่านะครับ ตัวอย่างคลาสสิกสำหรับการแสดงให้เห็นถึงการใช้งานตัว pass by reference นะครับ ก็คงหนีไม่พ้นการเขียนฟังก์ชันที่ชื่อว่า swap ที่ใช้สำหรับสลับค่านะครับจาก A เป็น B B เป็น A มาดูวิธีการเขียนฟังก์ชัน swap ในตัว PHP แล้วกันนะครับ ผมก็ตั้งชื่อ swap นะครับ ฟังก์ชัน swap รับค่าเข้ามา สอง ตัวชื่อว่า A กับ B แล้วกันนะฮะ โดยที่ swap นะครับ ตอนที่เราต้องการ pass by reference เพื่อให้ตัวฟังก์ชันสามารถเปลี่ยนแปลง ค่าที่ผ่านเข้ามาได้นะครับ ตอนที่เราเขียนตัว parameter นะครับ เราต้องใส่ตัว ampersand เข้าไปแบบนี้นะครับ ทั้งตัว A และ B เพื่อที่จะให้ฟังก์ชัน นะครับโค้ดข้างในของ swap เนี่ยเปลี่ยนค่าที่ผ่านเข้ามาให้ได้นะฮะ จากนั้นนะครับข้างในก็ผมก็ตั้งตัวแปร t นะครับให้ค่าเท่ากับ a ถัดมาก็ a ให้ค่าเท่ากับ b แล้วก็ให้ b เท่ากับตัว t แบบนี้นะฮะอันนี้ก็คือการสลับค่า a กับ b โดยใช้ตัว t ถือว่าเป็นตัว temp variable นะครับ แล้วคราวนี้เราก็มาทดสอบการใช้งานนะฮะ ผมเขียนฟังก์ชัน test swap เริ่มต้นมานะครับ ผมตั้งชื่อตัวแปร x เท่ากับ หนึ่ง y เท่ากับ สอง แบบนี้ แล้วก็ผมก็บอกว่า swap ตัว x กับ y จากนั้นก็ echo ว่าตัว x เท่ากับ อลองดูนะครับแบบนี้นะครับ แล้วผมก็สั่งรันตัว test swap อลองดูนะครับ จากนั้นผมก็กด option key ตามด้วย function key เอฟ สอง สำหรับเครื่อง Mac ถ้าเป็น Windows ก็ กด alternate ตามด้วย เอฟ สอง นะครับ เพื่อ preview ผลลัพธ์อลองดูนะครับ ตอนที่ผมใช้ตัว test swap นะครับ ครั้งแรก x มีค่าเป็น หนึ่ง y มีค่าเป็น สอง นะครับ แล้วผมทำการผ่านค่าตัว x ไปที่ตัวแปรชื่อว่า a นะครับ ภายใต้ฟังก์ชัน swap นะฮะ เน้นอีกรอบนะครับ ตัวแปรตรงนี้นะครับ x กับ a ไม่จำเป็นต้องเป็นชื่อเหมือนกันก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นพอผมผ่าน x เข้าไปนะครับ ที่มีค่าเป็น หนึ่ง เพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวแปร a ก็จะมีค่าเป็น หนึ่ง ส่วนตัวแปร b นะครับ รับค่าจาก y มีค่าเป็น สอง แล้วข้างในก็จะเป็นการสลับค่าระหว่าง a กับ b กัน พอสิ้นสุดการทำงานบรรทัดที่ สิบเอ็ด ก็คือการ swap แล้วก็ผมก็สั่งพิมพ์ค่า x กับ y เห็นไหมครับ คราวนี้ x จะมีค่าเป็น ทู แทนละ แล้ว y มีค่าเป็น หนึ่ง นะอันนี้ก็คือการ swap นะครับ สิ่งที่ต้องระวังนะครับ เมื่อไรก็ตามที่เราเขียนฟังก์ชันที่มีการรับค่าตรงนี้นะครับ เป็นแบบ pass by reference นะครับ เราไม่สามารถผ่านค่าคงที่นะครับ เข้ามายังตัว swap ได้ อย่างเช่นผมจะไปเรียกว่า swap นะครับ แล้วผ่านเลข เจ็ด เลข สาม อย่างเงี้ยทำไม่ได้นะครับ อันนี้จะเป็น error นะครับ นี่เป็นสิ่งที่ต้องระวังนะครับ ตัวนี้ทำไม่ได้อ่าคราวนี้มาอีกอันนึงนะครับ มาดูอะไรจะเกิดขึ้นถ้าเราผ่านค่า array เข้าไปบ้างนะฮะ นี้ผมเขียนฟังก์ชันทดสอบให้ดูนะครับ บอกว่า pass array แล้วผมก็ตั้งชื่อตัวแปรนะครับ ว่าเป็น item แบบนี้ละกัน โดยที่ข้างในนะครับ สมมุติว่า item นี้รับค่ามาเป็น string ละกัน โดยที่ข้างในผมก็จะทำการเปลี่ยน string ทุกตัวที่ผ่านเข้ามาให้เป็นตัวใหญ่ ผมก็เขียนโค้ดแบบนี้ได้นะครับ ก็ loop ทุกตัว แล้วก็ใช้ฟังก์ชันชื่อว่า count สำหรับนับจำนวนสมาชิกของ array นะครับผมก็ได้โค้ดแบบนี้ จากนั้นผมก็บอกว่าตัว item นะครับ ที่ index ที่ i ก็ให้เปลี่ยนมาเป็นตัวใหญ่นะครับ ผมก็ใช้ตัว str to upper แบบนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น item i นะฮะ สมมุติว่าผมเชื่อมด้วยค่าจุดจุดจุดอีกเข้าไปแล้วกันนะครับ ได้เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงค่าจริงๆอลองดูนะครับ อันนี้โค้ดสั้นๆแบบนี้ แล้วถัดมานะครับ ผมก็เขียนฟังก์ชันอีกอันหนึ่งนะครับ เป็นการ test pass array โดยที่ข้างในนะฮะ สมมุติผมตั้งชื่อว่าเมนูนะครับ เท่ากับเมนูแบบนี้อพอได้แล้วผมก็เรียกฟังก์ชัน pass array แล้วก็ผ่านตัวเมนูเข้าไปแบบนี้ จากนั้นผมก็พิมพ์ค่าของเมนูออกมานะครับ แต่ละตัวผมก็เขียนคล้ายๆกับเมื่อกี้ก็คือ เป็นตัวเมนูแบบนี้ ตรงนี้ว่า echo ตัวเมนู i ตามด้วยขึ้นบรรทัดใหม่อลองดูนะครับ แล้วพอได้แบบนี้มาผมก็รันตัว test pass array แบบนี้ สั่ง preview สังเกตนะครับ ถ้าเราผ่านค่า array เข้าไปนะครับ สมาชิกแต่ละตัวใน array ของเรานะครับ เป็นตัวเล็กหมดเลย ตอนเรารันไปนะครับ พอหลังจากโค้ดบรรทัดที่ ยี่สิบหก ปุ๊บ บรรทัดที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ย ค่าของใน array ก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นจุดที่แตกต่างกันระหว่างตัว PHP กับตัว Java หรือว่า C เลยนะครับ ถ้าเป็น Java หรือ C หรือว่าตระกูล .NET ไม่ว่าจะเป็น C Sharp หรือ วี บี ดอท เน็ต ฮะ หากเราผ่านค่า array เข้าไปให้กับฟังก์ชันนะครับ array โดยอัตโนมัตินะครับ จะถือว่าเป็นการ pass by reference นะฮะ แต่ตัว PHP นี่ array ไม่ได้เป็นการ pass by reference นะครับ array ก็ยังเป็นการ pass by value นะครับ อย่างที่เห็นนะฮะ เพราะว่าสุดท้ายพอหลังจากบรรทัดที่ ยี่สิบหก แล้วตัวเมนูก็ยังมีค่าเหมือนเดิม ไม่ได้มีค่าเป็นตัวใหญ่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเขียนนี้ให้ดูอันหนึ่งนะครับ copy code นี้มา ผมแก้ตรงนี้นะครับ เขียนว่า by ref โน้ตไว้นิดหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ใส่ตัวเครื่องหมาย and แบบนี้เข้าไปนะฮะแล้วจากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะ test ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็น pass array by ref แบบนี้ บรรทัดที่ สามสิบสาม ผมเรียกใช้ฟังก์ชัน array ตัวใหม่นะครับ ที่ระบุว่าตัวนี้นะครับจะเป็นการ pass by reference แล้วผมสั่ง preview อีกรอบหนึ่ง สังเกตคำตอบนะครับ เห็นไหมครับ คราวนี้คำตอบทุกตัวจะเป็นตัวใหญ่แล้วก็มีจุดจุดจุดให้นะฮะงั้นอันนี้ต้องระวังนะครับ ใน PHP การ pass array เข้าไปนะครับ default จะเป็นการ pass by value ถ้าอยากให้ array เป็นการ pass by reference ก็ต้องใส่ตัวเครื่องหมาย and แบบนี้เข้าไปนะครับเอาละครับสำหรับตัวอย่างการ pass by reference ในตอนที่ สอง ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ